พี่ถึงห้าร้อยยังพี่ถึงห้าร้อย stack หรือยัง
ห้าร้อยเลยเหรอ
มันตันพันหนึ่ง
พันหนึ่งเลยเหรอ
โอ้โหถ้าพี่จะเอาพัน stack จริงๆเล่นเป็นชั่วโมงเลยนะเว้ย
เฮ้ยชั่วโมงก็เอาวะ เดี๋ยวพัน stack ไม่ต้องเอาไม่ต้องเอาไม่ต้องเอา
นะ
พอแพ้หนูจะโทษพี่นะ
ได้เนาะ report พี่เลยถอยถอยยอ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 
ได้บ่แม่นหมาได้นี่สิมาย่อย่อจังได๋เดี๋ยวนี้เจ้าก็เว้าไปเถอะ มีการไปพิมพ์บอกเขาอีกว่ามันตีดากตายแล้วบัด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยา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 กูเองกูเอง
ล็อก ตัวเอง ล็อกหนู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเนี่ย เฮ้ยพอน้องพอพอพอ
หนูเริ่มไม่สนุกกับพี่แล้วนะ
เออ
ครับน้องโอ้ยแค่ดาวมึงจะเอากี่ดาวก่อนจะไปรับชมคลิปผมมีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำร้านฟูยุเติมถูกปลอดภัยภายในห้านาทีและสิทธิพิเศษสำหรับ เอฟ ซี เบียร์ฟันก็แปลงเมื่อเติมครบหนึ่งร้อยบาทจะได้รับสิทธิ์สุ่มวงล้อเพียงแค่บอกว่ามาจากเบียร์ฟันก็แปลงที่จะเติมเกมคิดถึง ฟูยุเฮ้ยมาจับกูแล้วน้องมาจับกูแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวอารมณ์อารมณ์อารมณ์
ว้าวปลาไหลสองร้อยแตกปลาไหลสองร้อยแตก
อะไรฮะ อะไรมึงทำอะไรฮะ
ไปกูไปกูน้องกูจะเกิดวันนี้
วะ วะ
เฮ้ยเมื่อกี้ใครได้วะถ้าบอกปล่อยพี่คือปล่อยพี่น้องเดี๋ยวพี่โชยเข้าไปแทงเข้าไปแทงเลยน้องมาเข้ามาแทงกู
ไอ้จ๋าเจ้าก็ใจเย็นๆก่อนเดี๋ยวมันสิบ่ฮอดสองร้อย stack เจ้าเด้
กูใจฮอดน้อง <laughs> มันถึงอยู่แล้ว
มันฮอดสองร้อย
เดี๋ยวเราสามทาง
เราก็สิเจ็บแต่เอาใจเย็นเย็นใจเย็นก็
ร้อยสามสิบเอ็ด stack แล้วเนี่ยตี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 
เอามันพี่ หนูโดนล็อก
ตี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 
ไปให้กูสิพ่อ มึงอย่าจื้อ
มึงอย่าเชื่อ
มึงอย่าจื้อ
มึงอย่าเชื่อ เอ้ยสามทางสามทาง สตรีมเมอร์ต้องสามทาง เฮ้ยเข้าไปน้องเข้าไปพี่หัวป้อม ไปกูไปกู
โดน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 โอ้ยกูรอดกลับมาได้
ไปไปไปนี่ไงทีเดียว
ยังไม่ออก
อ๋อตาย
แตก เฮ้ยอย่าอย่าจะจมนุ้ยอย่าจมนุ้ยสองร้อยสิบหก stack แล้วเนี่ยมันตันกี่ stack วะ
มันแม่มามันแม่
มาแล้ว ข่อยได้นี่มันสิจับข่อยได้นี่
มัน
เอากูยืนกูยืนเบิ้งกูยืนเบิ้ง
ซอยข่อยแน่มันสิจับข่อยแล้วจับข่อยแล้ว
กูยืนเบิ้งอะ
ข่อยแล้ว
อ่ะกูกูให้มึงโชว์บ้างอ่ะกูให้ให้น้องๆหนูโชว์บ้างอ่ะ
ข่อยแล้วเอา มันแม่แม่
เอาดิ
เอ้ย
เห็นไม่ยืนบนแข็งแล้วเพิ่งโอ้ยตายแล้วกูถือล็อก
เอา
มึงเห็ดหยังมึงเห็ดหยังซับกูเห็ดหยังซับกู ก็ปาก แต่ว่า
มึงบอกไทยกันแน่น้องบอกไทยกันเนี่ย
บอกว่าไหนมึงอยากจือบักฮานี่บางสิบอกตายจ้ะ เกมนี้ที่เจอป่าที่ถูกใจนั่น
ใช่ไหมน้องพี่ป่าระดับนักแข่ง
อ่ะไม่
ใช่
เฮ้ยปล่อยพี่ดิปล่อยพี่ดิพี่เอาสแต็กวะ
ไป
พี่เอาเลยพี่เอาเลยเอาเลย
ไปพี่เอามันแม่มันล้ำอ่ะมันกระโดดเข้ามานะ
เฮ้ยอยาอยาอยาจับกูน้องมาจับกู
มันจับ พี่อยู่พี่หนูซอยอยู่หนูซอยอยู่
เฮ้ย
พี่หนูโดนไล่ฆ่าพี่พี่หนูโดนไล่ฆ่า
มึงซอยอะไรมาจับกูกูบอกไม่จับกูมึงซอยอะไรเฮ้ยถอยมาอย่าจบอย่าจบอย่าจบ
ตีป้อมแล้วไงก็จบ
เฮ้ยคลิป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 จบบ้านสูคลิปจบบ้าน คลิปจบบ้านมึง
จบบ้าน
ตีบ้านแล้ว
คือบ่ไปกัน
มันแม่
มันคือบ่กันบ้าน
บอกมันแม่พี่ตีบ้านแล้วพี่บอกมันแม่
มันกันแล้วมันไป
ตีบ้านแล้วพี่ล่อเลี้ยวไปตีบ้านแน่ไปตีคลิปแน่บอกพี่
พี่ถึงห้าร้อยยังพี่ถึงห้าร้อย stack หรือยัง
ห้าร้อยเลยเหรอ
มันตันพันหนึ่ง
พันหนึ่งเลยเหรอเอาดี
มันตันพัน ไม่ใช่ จริง ตันพัน stack
กูจะเอาพันหนึ่งวันเนี้ย ไม่พันหนึ่งห้ามจบ
บ้าเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวไปรับจับให้หน่อยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันเคลียร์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 คลิปนี้หน่อยสามตัวให้มันเคลียร์ไปก่อนให้มันเคลียร์ไปก่อน
เล่นเป็นชั่วโมงก็ไม่จบ
ให้เขาเคลียร์ไปก่อนมึงอย่าไปรวบมานะเว้ย เฮ้ยอย่าอย่าไปทำเขาอย่าไปทำเขา ปล่อยปล่อยปล่อยไปปล่อยไปเฮ้ยเฮ้ยมึงอย่ามึงอย่าน้องมึงอย่ากูเองทั้งนั้น
จับพี่ไม่ได้ ให้มันจับซับเราอย่าให้ซับเราตาย
โอ้ย กูบอกว่าอย่า
โอ้โหถ้าพี่จะเอาพัน stack จริงๆเล่นเป็นชั่วโมงเลยนะเว้ย
เฮ้ยชั่วโมงก็เอาวะ เดี๋ยวพันนะแตก
พี่เอาแต่หนูไม่เอาหนูจะจบบ้านแล้วหนูอยากเริ่มเกมใหม่
ไม่เอาไม่เอาน้อง
เออหนูอยากได้ดาวพี่
โอ้ย
ได้ดาว
มึงเอาวันไหนก็ได้ดาวใจเย็นโกพันสแต็กก่อน
ไม่ได้ได้
ไม่ได้ได้ดาวมาหลายวันแล้วนะพี่พี่รู้ไหมหนู
หิวดาวพี่
ไหว
โอ้กูใช้นิ้วก้อยเล่นอยู่ตอนเนี้ยกูใช้นิ้วก้อยเล่นอยู่ยังไงก็ชนะเก้าพันเก้าร้อย
หนูบ้าไป
เอาดาว
เก้าเหรอ ไม่ต้องเอาไม่ต้องเอาไม่ต้องเอา
นะ
เอาเพหนูจะโทษพี่นะ
ได้เนาะ report พี่เลยพี่ให้พี่ให้ report เลยพี่ให้
เดี๋ยวมันเกิด
report เลย
เพราะว่ามันเกี่ยวกับพี่ ถอยพี่
ได้เนาะ ถอยถอยยอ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 
ได้บ่แม่นหมาได้นี่สิมาย่อย่อจังได๋เดี๋ยวนี้เจ้าก็เว้าไปเถอะ พี่แมว
รู้ว่าแล้วนี่
นี่บ่แม่นหมาได้นี่สิมาย่อย่อย่อจังได๋
เอ้ยมันจะโหดไปมึงเอา dark มันโหดไป
เหลือตัวตีคลิปตั้งเยอะพี่
เออมันบ่โหดดอกทำนี่มันเอาไปโลด แม่งว่าอยากจบบ้านหนูอยากเล่นเกมไหมหนูอยากได้ดาว
เอาให้ข่อย แพทหนึ่งแพทสองน่ะนะ
โอ้ย มึงสิไปกอเลียดบ่เดี๋ยวนี้
มีการไปพิมพ์บอกเขาอีกว่ามันตีดากตายแล้วบัด
คือเป็นคนแนวนี้เนี่ย
คือมึงมันโหดไปมึงเอาแวนการ์ดมามันโหดไป มันจะเกี่ยวไปเหรอเนี่ย
ศูนย์ ศูนย์พากูเนี่ย
ออกมาออกมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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 กูเองกูเอง
ล็อก ตัวเอง ล็อกหนู
เฮ้ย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  เฮ้ยพอน้องพอพอพอ พอแล้ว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 พอพออย่าเวียนเขาน้อง ถอยน้องน้องถอย
เขารอ
พอน้อง กูบอกพอ แม่กาตีบ้านแตกด้วยนะ
ปล่อยไปมันเคลียร์คลิปก็เหนื่อยแล้วแหละปล่อยมันไป
เออ
นี่มันอยากจบบัตรได้จักสแต็กเลยเดี๋ยวนี้โอ้ยเนาะ
สองร้อยเจ็ดสิบหกตอนเนี้ย
โอ้ยมันสิขาด
ปล่อยปล่อยพี่น้องปล่อยพี่ปล่อยพี่น้อง
ขาด
ไอ้คำเนี้ยปล่อยพี่ปล่อยพี่เนี่ยคุณคุ้นมาตั้งแต่ต้นเกมละ
โอ้ยโอ้ย มันนี่โอ้
ปล่อยนะปล่อย
โอ้ ก็ปล่อยไม่ใช่หรอก็
ปล่อยจริง
ปล่อยแล้วว่ะพี่
ไม่ใช่
เฮ้ยไปไรน้องไม่เป็นไรไม่เป็นไรเน็ตไหลเน็ตไหลเน็ตไหล
เราก็ปล่อยจริงนะเนี่ย
แต่ว่าหนูคาดไอ้นี่ให้พี่อยู่นะไม่เป็นไรหรอก
เออเน็ตเน็ตมันไหลน้องเน็ตมันไหลใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวไว้ดูเล่นก่อน
หนูอยากได้ดาวจริงๆนะนี่พี่ขอร้องเลย
โอ้ย
เออ
ดาวมีเยอะแยะเนาะ
พี่จ๋า
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 
แม่ แม่
เฮ้ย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 
อ่ามันไม่ได้ อ่ามันอยู่คือการ
เฮ้ยห้าห้าร้อย
อะไร
stack ก็ยังดีวะเนาะห้าร้อย stack ก็ยังดี
จะแตกแล้วพี่
ไปแล้วตอนเนี้ยโอ้โหอีกตั้งนาน
สองร้อยแปดสิบ ไม่ต้องอย่าอย่าจมนะเว้ยเดี๋ยวกูไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
ก็คิดเหมือนกูตั้งแต่เริ่มเกม
พี่ถ้ามันแพ้นี่พี่จะ
เอาป่ะเอาป่ะ
อะไรพี่อุ้มเปิดเลย
มันมาแล้วมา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 
มาเว้ย เอ้ยทุกคน
โอ้ยไม่เป็นครับเป็นครับ
อารมจับ เราไปเอาป้อมมาแล้วออฟสู้เขาพี่
แบบป้อมเลย
พีเจเหรอ
เอาเลยพี่
ไหวป่ะไหวไหมอ่ะดีเจดีเจไหวไหม
ไปพูดกันมา
เจเอาป้อมมัน เจเอาป้อมมันเออ
ทุบหัว เคลียร์คลิปไวอยู่เหมือนกันนะ
เฮ้ยบอทโคตรโหด บอทกูโคตรโหดบอทกูโคตรโหดเฮ้ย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  บอท solo queue
มันจับอ่ะ
จับโดนจับ
บอท solo queue เฮ้ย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 บอท solo queue บอทเก็บ double kill บอทบอทเก็บ double kill เฮ้ยมึงสไลด์ไปไหนเนี่ย
หนีมันพี่
ไม่ได้
หนีมันพี่ใคร เอ เอฟ เค วะ
ปลาไหล เขาไปเข้าห้องน้ำไงแล้วปล่อยตัวมันวิ่งเอง
เอ้ยมันฟาร์มเองเป็นด้วยเอ้ย
หนูเริ่มไม่สนุกกับพี่แล้วนะ
เออ
ครับน้องโอ้ยแค่ดาวมึงจะเอากี่ดาว
พี่อยู่ได้
โลเอายังไงก็ได้ให้ขึ้นไดอะพี่
มึงให้กูเล่นให้มึงขึ้นใด โอ้โห
เออพี่พูดแล้วนะ
ปลาไหลสามร้อย stack
ว่าคลิปแม่งเดินช้าจังวะแม่งตัวก็ใหญ่แม่งเดินช้าจังเลย ตีป้อมเลยไหมพี่หนูอยากตีไปแล้วอะ
อ่าอ่าอ่า ไปกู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 
ตี
ไปซิวไปไหนวะ ไปซิวไปไหนอ่ะ
ตีป้อม
ไปซิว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 ไปกูไปกู
ตีป้อม ตีป้อม
โอ้ย มึงขับมาเลย
เทลเทลเทลแม่งไม่รอแล้ว